โยสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผม ChampZ นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีแก้เข้าเกมใน Ubisoft ไม่ได้นะครับผม อ่า เดี๋ยวผมไปให้ดูตัวอย่างนะครับ เป็นประมาณไหนนะครับ เพลง ไม่ต้องอ่ะ อันนี้นะครับ อ่าครับผม มันจะขึ้นประมาณนี้นะครับผม ก็คือกด play แล้วมันไม่เข้าเกมนะครับ ผมลองมาหลายวิธีแล้วนะครับผม ไม่ว่าจะซ่อมแซมไฟล์เกมนะครับ มันก็ไม่ได้อยู่ดีนะครับผม โหลดใหม่ก็ไม่ได้นะ บางทีมันอาจจะเป็นที่ Ubisoft นะครับผม เราต้องไปลบที่ Ubisoft นะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปลบ Ubisoft ก่อนเลยนะครับ Ubisoft ต้องออกแอปก่อนนะครับ ออกโปรแกรม นี่ครับ Install different file option ครับผม แล้วเราก็ไปโหลด Ubisoft นะครับ ผมโหลดมายังวะ นี่นะครับ Ubisoft Download เขียนไปว่า Ubisoft Download นะครับผม มันก็ขึ้นให้โหลดแล้วนะครับ นี่ครับผม ทำการลบติดตั้งไปแล้วนะครับ เออ นี่ครับผม บัม อ๋อ ผมจะให้ไฟล์นี้เป็น Ubisoft นะครับ โอเค เราทำการเลือก location นะครับผม ผมเอาไว้ใน ไดรฟ์ D นะ โฟลเดอร์ที่เราเพิ่งสร้างกันเมื่อกี้นะครับผม ก็ติดตั้งเสร็จก็โหลดเกมตามปกติเลยนะครับผม ถ้าวิธีนี้ยังไม่ได้อีก ผมก็ลองมาทุกวิธีแล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้อีกก็คอมเมนต์ไว้ใต้ลิงก์คลิปชั่นเลยนะครับ คอมเมนต์ คอมเมนต์ ไม่ใช่ลิงก์คลิปชั่นนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ